สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะครับ วันนี้บอลมาหาหอยนะ น้ำกำลังลงไปเรื่อยๆแล้วครับนั่น น้ำลง นี่ครับ บอลเอามาก็ทั้งกับมีด ทั้งมีดแล้วก็ งอนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูว่า มีหอยอะไรให้ห้าบ้างครับ ลุย ดูครับน้ำใสมากเลย ปิ้งปิ้ง โอ้โหบอลเจอหอยคางสองตัว หนึ่งตัวสองตัวครับ นี่ครับ โอ้ปาก นั่นไง นี่ อันนี้หอยกันไทยไหนเลย นี่ครับ หอยข้าว สองลูกครับเมื่อกี้บอลเน่น แมว นี่ครับหอยนางชอย แต่ตัวนี้ยังเล็กอยู่นะครับ ให้มันใหญ่ก่อน ตัวเล็ก นี่ครับเจอหอยนางชอยอีกลูกนึง อันนี้ก็ เริ่มจะโตแล้วครับ กินได้แล้วนะอันนี้ นี่รุดละ นี่ครับ สวยงามเลย นี่ครับมันเจอหอยนางชอยอีก หลุดเลย นี่ครับ จอยลูกยอ นี่ครับหอยลูกยอต้องสังเกตดีๆนะบอลคิดว่าเหมือนก้อนหินหรือว่าเหมือนปะการังมากเลยครับ นี่ ไม่ใช่นะ นี่ครับ โอ้โห ปลาคางคก ตัวใหญ่เลย นี่ครับปลาคางคก เห็นไหมครับนี่ ตัวอย่างใหญ่เลย สังเกตดูดีๆนะจะเหมือนก้อนหินมากเลยครับอย่าไปเข้าใกล้นะเนี่ยอันตราย อย่าไปจับด้วยนะครับ ดูหน้ามันสิ น่ากลัวมาก ตะขาบ นี่ หอยมือเสื้อครับ เนี่ย พานไปไว้ที่น้ำดีวะ นี่ครับไม่สังเกตก็ไม่รู้เลย ดูดิ นี่ หอยลูกยอ โหมีอะไรติดด้วยครับดูข้างบน นี่ สาลาย นู่นกับหอยมือเสื้อที่บนตั้งไว้เมื่อกี้เปิดปากล่ะ นั่นไง สวยมากเลยครับ สีน้ำตาล นี่ครับอันนี้ดูมันฉายเลยจะฉายเปล่าครับลองดึงดู โอ้ฉายฉายฉาย นี่ ดูครับมันจะทำให้เหมือนก้อนหินมากเลย เนี่ยเหมือนหินก้อนนี้เลย ซี่ครับโอ้โห น่าจะฉายครับอันนี้ อยู่ในน้ำเลย นี่ นี่ วันนี้บอลจะบอกว่าน้ำใสครับสวยมากเลยเนี่ย สวยมากๆเลย หอยนางชอยอีกตัวครับ โอ้เดี๋ยว ทุบไอ้นี่ออก ทุบก้อนหินออก นี่ ดูดก้อนหินขึ้นมาเลย นี่ครับ โอ้โหหอยข้าวครับสองลูกอย่างใหญ่เลยนี่ นี่หอยคันไทย ต้องใช้มีดครับ ถ้าดินไม่แข็งครับเอาขึ้นหงายเลย นี่ขึ้นละ นี่ไง โอ้น้ำสวยมากเลย สวยจริงๆเลยครับวันนี้ โอเคนะครับเดินทางกลับบ้านแล้วครับ นี่ครับบันไดหอยนางชอย3ตัว หอยข้าวแล้วครับแล้วก็หอยคันไทยครับ หอยคลาง โอเคนะครับ พบกันไม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้บนไปก่อนครับ น้ำกำลังลงครับลงไปเรื่อยๆเลย มีลมครับแต่ก็ไม่แรงมากนะอาจจะมีคลื่นอยู่ช่วงข้างนอกๆครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย